I don't imagine, I hallucinate and levitate through the pain. I meditate, higher stakes, the devil's advocate. Since I was eight, classmates get blackmailed, freaking out the neighbors till they escalate. I feel like M J in ninety-eight.
สวัสดีครับคุณผู้ชม
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน LifeBikeClub นะครับ และนี่ก็คือช่างกันนะครับผม ส่วนผมนะครับก็คือน้องโฟร์เจ้าเก่าคนเดิมกับทีมหัวจะบดออฟฟิศ BikeBoulevard นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เรากลับมาเยือนในรอบถึง สอง ปีเลยนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกของผมที่เป็นพิธีกรหน้าไมค์ด้วย วันนี้เนี่ยช่างกันมีอะไรที่จะแนะนำผมไหมครับวันนี้
อาจจะมีอุปกรณ์ตัวใหม่นะฮะของ Park Tool
อ่า
ครับ
ตัวนี้ใช่ไหมครับผมทุกคนนี่สินค้าตัวใหม่ สอง ตัวนะ ของ Park Tool ทุกคนถือว่าตัวนี้คือมาล็อตใหม่ของปีนี้เลย อ่า นี่เดี๋ยวเราเปิดให้ดู ปุ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอ่านี่ทุกคน ส่วนตัวนี้เนี่ยวิธีการใช้งานหรืออะไรเดี๋ยวเราขอให้เนี่ยให้ช่างกันแนะนำดีกว่าว่ารายละเอียดเป็นยังไงเนาะ มานี่ทีนี้เดี๋ยวผมหยิบให้ช่างกันเลยอันดับแรกนี่ เข้ามาล็อตปีนี้เลยทุกคน จะมีสองตัวนะ จะเป็นแปรงทำความสะอาดนี่นะ จากต้นอากาเว่ทุกคน ตัวนี้คือแบบเป็นวัสดุธรรมชาติ อ่า แล้วก็ตัวนี้คือเป็นอะไรนะครับช่างกันตัวนี้
อันนี้เป็นตัวนำสายในเฟรมครับ
อ่า เป็นระบบแม่เหล็กทุกคน ตอนนี้คือเราขออนุญาตให้ช่างกันแนะนำตัวนี้ก่อนละกัน เพราะตัวนี้คือเห็นลูกค้าถามมาเยอะว่า อุ๊ยทำไมมันแตกต่างจากตัวเก่ายังไง แล้วมันคือมันเป็นแม่เหล็กด้วย
ครับ
มาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลย
ให้ดูการใช้งานแต่ละตัวนะครับ อ่าเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลย หัวยางๆนะครับ จะใช้กับพวกปลอกสายเบรก
ดี ทู สิบเอ็ด speed
ยางมันจะดูดไว้
ค่อนข้างใหญ่
ก็จะแน่น แล้วเราก็ลากลากสายไป ต่อไป อันนี้จะเป็นลักษณะเกลียว ก็จะใช้งานคล้ายๆกันแต่จะเป็นเกลียวขัน ในกรณีที่เดินทั้งปลอกในเฟรมแล้วมันแบบมันแน่นมาก ตัวนี้มันก็จะจะมีแรงดึงได้มากกว่า เพราะมันเป็นเกลียว โอกาสหลุดมันจะน้อยกว่าเป็นแบบยางนะครับนะครับ จะใช้ได้กับปลอกสายเบรกแล้วก็เกียร์ครับทั้งคู่เลย ต่อไปเป็นของสายไฟฟ้านะฮะ อันนี้เป็นของ ดี ทู สิบเอ็ด Speed หัวจะค่อนข้างใหญ่นิดนึง อ่าถ้าเทียบดูสายไฟนะครับ เห็นไหมเอ่ย อันต่อไปนี่คือล่าสุดเลย อันนี้จะเป็นของ สิบสอง speed เราจะเห็นสายไฟมันจะเบอร์เล็กลงมากๆนะครับจะเป็นลักษณะการเอาหัวเสียบเข้าไป ว้าว อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวนี้เพิ่งมาใหม่เหมือนกัน อันนี้ก็สำคัญ เช่นเราไม่อยากนำสายใหม่ เรามีปลอกเก่ามันคาอยู่ในเฟรมอยู่แล้ว อันนี้คือปลอกเก่านะครับ สมมติว่านี้เป็นปลอกเก่า เราหมุนตัวนี้เข้าไปก่อน สมมุติมันซ่อนอยู่ในเฟรม เราจะเปลี่ยนปลอกใหม่เข้าไปแทนที่เราก็หมุนตัวนี้เข้าไป อ่าแล้วเราก็ใช้ปลอกเก่าเนี่ยดึงดึงปลอกใหม่เข้าไปในเฟรมลักษณะประมาณนี้ ครับดึงแทนที่กันเลยแต่ที่เราใช้สายพวกเนี้ยเพราะว่าบางตัวเราไม่ได้มีสายเก่านำอยู่ในเฟรมเราเลยต้องนำสายพวกนี้ใหม่ก็ต้องใช้แม่เหล็กลากสายในเฟรมทั้งหมดครับ
งั้นเนี่ยหลังจากที่ช่างกันนะฮะทำการแนะนำชิ้นส่วนแต่ละชิ้นไปแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวช่างกันจะทำการเดินสายไฟตัวนี้เข้าไปในเฟรมให้ดู
ในเฟรมให้ดูครับผม
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ครับ
นี่คือเป็นเฟรมของจักรยานนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมอยากจะแนะนำนิดนึงว่าตอนแรกมันจะเป็นตัว ไอ อาร์ หนึ่งจุดสอง ของปีที่แล้วเนาะตอนนี้คือพัฒนามาจากตัวเดิมเป็น ไอ อาร์ หนึ่งจุดสาม ตัวใหม่นะเราจะให้ช่างกันลองดูเลยครับนี่
เดี๋ยวผมให้แนะนำอย่างนี้ก่อนดูสายไฟก่อนครับตัวนี้คือสายไฟ
อ่า
ดี ไอ ทู ตัวนี้ สิบเอ็ด speed ครับเห็นไหมหัวมันจะใหญ่แต่พอเป็น สิบสอง speed หัวมันจะเล็กลง
อืม
ซึ่งเครื่องมือตัวนี้เขาทำพิเศษมาเพื่อให้มันใส่สายไฟของตัว สิบสอง speed ได้ครับผมอ่าอย่างตัวนี้ มันจะเป็นปลั๊กเข้าไปเลย ส่วนของ สิบเอ็ด speed เป็นปลั๊กตัวนี้ อ่า มันจะแน่น ครับ นี่ผมจะสาธิตเดินในเฟรมให้ดูว่ามันใช้งานยังไงแม่เหล็กตัวนี้มันจะเป็นขั้วบวกนะฮะส่วนตัวนี้จะเป็นขั้วลบ นะครับนี่เราจะเดินสายในเฟรมซึ่งถ้าเราแทงสายตัวนี้เข้าไปอย่างเดียวเนี่ยมันจะไม่ออก คือด้วยสายมันอ่อนพอมันแทงไปนะมันจะขัดอยู่ในเฟรมแทงไงมันก็จะม้วนม้วนขดขดกันอยู่ข้างใน
อ่า
คือสายไฟมันไม่ไปทะลุไปอีกจุดหนึ่งนะฮะ
เหมือนติดอยู่ระหว่างทางอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่ามันจะติดอยู่ระหว่างทางเนี่ยตัวนี้มันจะช่วยเราทำงานได้ง่ายขึ้น จะลากลงไปแล้ว
โอ้
นะฮะแล้วเราก็จะเอา ปลั๊กเสียบ อันนี้น่าจะเป็นเจ้าแรกเลยที่ทำตัวเครื่องมือนี้ออกมานะตอนผมประกอบไอ้เครื่องมือตัวนี้ก็ลำบากพอสมควรเลย อ่าเห็นไหมฮะเดินสายไฟได้แล้วเส้นหนึ่ง
โหเรียกได้ว่า
ประมาณนี้
รวดเร็วแล้วก็สะดวกกว่าการที่เราใช้ตัวเหล็กเกี่ยวเยอะเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ ใช่
ทุกคน
อ่าเนี่ยคือความพิเศษของมันคือมันทำตัวนี้เพิ่มขึ้นมา ให้กับสายไฟสิบสอง speed นะฮะ ตัวนี้ส่วนของอันเดิมก็ก็เหมือนในล็อตเก่าๆของเขาอ่าตัว หนึ่งจุดสาม ก็คือเพิ่มตัวนี้เข้ามาหนึ่งตัวเท่านั้นเองนะครับ
อ่าทุกคนกลับมาสู่อีกช่วงหนึ่งนะฮะนี่สินค้าอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะให้ช่างการลองเทสดูนะนี่ทุกคน นี่ โอเค อ่าโอเคอยู่นี่นี่นะทุกคน นี่เขาบอกว่ามันเป็นแปรงที่ทำมาจากต้นอากาเว่ทุกคนและที่สำคัญอันเนี้ยเขาบอกว่ามันกักเก็บความชื้นแล้วก็ทนต่อสารเคมีด้วย ทีเนี้ยวันนี้เราจะมาแกะกันดูว่ามันจะเป็นยังไงนะช่างกันครับมาเดี๋ยวผมจะลองแกะมาทีละอันเลยมาในกล่องนะครับเขาก็จะมีนี่อ่านี่ฟองน้ำอันดับแรก
อ่ะครับ
อ่ะนะฮะตัวต่อไปนี่ แปรงขัดขวดนมไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ
นะฮะ อ่าจะมีอยู่สามตัวนะฮะที่ผมเห็นว่ามันจะเป็นขนอากาเว่นะเขาบอกว่าชุดก่อนก่อนหน้านี้ก่อนซีรีส์นี้จะเป็นแปรงขนพลาสติกเหรอครับหรือว่ายังไง
อ่าเหมือนจะเป็นพลาสติกครับสีดำๆขนค่อนข้างแข็ง
นี่อ่ามีสามตัว
อืม
แล้วเขามีแปรงนี้แถมมาให้ด้วย ตัวนี้เหมือนจะเป็น
เหมือนแปรง detailing อ่าเขาจะใช้เป็นล้างตามล้อใช่อันนี้ขนพลาสติก
ขนพลาสติกฮะ อ่า ก็เลยยังใช้ขนพลาสติกอยู่ เดี๋ยววันนี้เราลองมาลอง test ตัวขนอากาเว่ตัวนี้ดูว่าไอตัวเขาว่ามัน ดูดความชื้นหรือว่ายังไงเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วถ้าเกิดมันโดนน้ำมันจะนิ่มแค่ไหน
ใช่
มาเราลองกันเลยฮะนี่น้ำอ่าลองเลยฮะ
ตัวแรกเลยฮะ อันนี้ไว้ขัดตามพวกซุ้มล้อซอกที่มันเข้าถึงยาก
อ่ามันนิ่มขึ้นไหมฮะ
ๆยังไม่ค่อยรู้สึกนะฮะ
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลองอันนี้นี่อันนี้รู้สึกว่าถ้ามันจุ่มน้ำมันน่าจะนิ่มไม่ใช่แปรงสีฟันนะนี่ทุกคน
แต่ตัวนี้น่าจะรู้สึก
หรือว่าเราต้องแช่ทิ้งไว้ครับ
อ่าไม่อะครับแช่แค่นี้แล้วก็ล้างอ่านุ่มนุ่มขึ้นนุ่มขึ้นจริงๆนะฮะ
นุ่มขึ้นไหม
แต่ไม่ได้นุ่มแบบว้าวอะไรขนาดนั้นเพราะว่าตรงนี้ยังจะต้องมีความแข็งอยู่เพราะเราจะ อ่าเวลาล้างตามพวกซุ้มล้อมันจะมีดินมีทรายเกาะเยอะครับพวกนี้มันก็จะจะถูได้ดี
มีดินมีทราย ถ้ามันอ่อนไปมันก็น่าจะขัดดินขัดอะไรไม่ออกผมว่า
กัดไม่ออกครับใช่ใช่
อ่ะเราจะเททุกอันเลยที่เป็นขนอากาเว่นะทุกคน นะ เฮ้ยอันนี้มันนุ่มขึ้นเยอะมากเลยนะไม่ใช่แค่นุ่มธรรมดา
อันนี้ไว้แปรงเฟรมอ่าจะได้ไม่เป็นรอยขนแมวฮะ
อุ้ยผมว่าอันนี้นุ่มอันนี้นุ่มจริงอันนี้นุ่มจริง
อืม
อันนี้ดีอันนี้แบบนุ่มเลยเห็นได้ชัดเลย นะพี่น็อตลองแปรงฟันไหม อ่า โอ้ยทุกคนขนอากาเว่มันแจ๋วนะเนี่ยมันดูดความความชื้นแล้วก็ มันนุ่มอ่ะรู้สึกได้ว่าถ้าเกิดใช้ใช้งานน่าจะโอเคกับตัวเฟรมจักรยาน
เนี่ยถ้าเทียบตัวเนี้ย ตัวนี้ต่างลองดูอันนี้แช่น้ำแล้วยังแข็งอยู่ค่อนข้างแข็ง
ยังแข็งอยู่
แต่อย่างผมบอกเอาไว้แปรงเศษดินแปรงเศษอะไรออกพวกเนี้ยใช่
เออโหทุกคนเซตนี้ที่ถือว่าคุ้ม
เหมาะกับล้างโซ่เฟืองนะอันเนี้ย
ใช่ไหมเพราะตัวนี้มันรู้สึกมันแข็งมันด้านเนาะ
ใช่ใช่แข็ง
ตัวนี้เนี่ยเซตนี้นะคุ้มนะเนี่ยเพราะว่าตัวอุปกรณ์แต่ละอย่างคือเหมาะกับแต่ละส่วนจักรยานทุกอันเลย
ใช่
อ่ะทุกคนใครสนใจจะไปแปลงผมนี่คือไม่ได้นะทุกคนใช้กับจักรยานเท่านั้นนะทุกคนอันนี้อันนี้ผมชอบมากเพราะผมรู้สึกว่ามันแบบนิ่มนุ่มนิ่มสลวยสวยเก๋ไม่ได้ <laughs> อ่ะทุกคนโอเควันนี้ได้รับข้อพิสูจน์แล้วว่าตัวนี้ถ้าแช่น้ำแล้วมันนิ่มขึ้นจริงๆแล้วก็ดูดความชื้นได้ดีทีนี้ครับอ่าช่างการผมมีคำถามนิดนึงผมอยากจะถามว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไปนำไปใช้งานจริงช่างการคิดว่ามันจะส่งผลยังไงบ้างกับตัวเฟรมจักรยาน
ตัวเฟรมอ่าถ้าเป็นพวกขนพวกเนี้ยแล้วไปถูตัวเฟรมผมว่าเกิดการเป็นรอยขนแมวแน่นอนเพราะขนมันค่อนข้างแข็งนะฮะ
อืม
แต่แปรงเนี่ยยังไงก็ต้องใช้ล้างกับตัวรถอยู่แล้วถ้าใช้ฟองน้ำถูอย่างเดียวยังไงก็ไม่ออกอาจจะต้องมีแปรงช่วยในการขัดต่างๆพวกคราบดินหรือคราบอะไรที่มันฝังแน่นๆนะฮะ
แล้วในส่วนของถ้าอันนี้ผมเป็นคำถามที่ผมค้างคาใจมานานละ ช่างการคิดว่าตัวนี้ที่เขาพัฒนามาตัวใหม่ตัวเนี้ยช่างการคิดว่ามันอัปเกรดขึ้นมาดีดีขึ้นส่งผลกับการทำงานกับอของช่างยังไงบ้างฮะ
น่าจะเป็นตัวนี้ฮะที่มันมาผมชอบนะมันมันเข้าซอกเล็กๆได้อะอย่างเช่นเราจะล้างตัวปั๊มเบรกเราถอดผ้าเบรกออกตัวเนี้ยขัดลูกสูบเบรกได้เลยเพราะว่ามันเป็นระยะที่มันพอดีที่มันเข้าได้ครับ
อืม
แล้วก็ด้วยตัวขนเขามันมันดีกว่าตัวรุ่นเก่าๆตัวรุ่นเก่าๆมันเป็นขนพลาสติกแข็ง
โอ้ มันมันด้านกว่าเนาะ
ซึ่งผมคิดว่าจะถูแรงๆรถลูกค้าจะเป็นรอยขนแมวได้หรือว่าถ้าเขาติดฟิล์มมาฟิล์มเขาอาจจะแบบ
ลอกได้
อ่าลอกเลยใช่ครับเพราะมันแข็งไปหน่อย
อ่ะแต่ผมเห็นอันนึงนี่เขามากับกล่องด้วยทุกคนนี่ไม่ใช่ใยเสริมชุดชั้นในนะไม่ใช่นะทุกคนเออเหมือนเบาะแต่ไม่ใช่อันนี้คืออะไรนะครับช่างกันอันนี้
เบาะเด็กนะ อันนี้ อันนี้เบาะเด็กครับ
เบาะเด็ก
ฟองน้ำฟองน้ำจักรยานนะเอาไปล้างไปล้าง
อ่า ตัวนี้คือถ้าเราไม่ได้ใช้ไปเราก็สามารถใช้ตัวนี้ในการทำความสะอาดเฟรมได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับแต่จริงๆผมแนะนำเป็นแปรงถูก่อนถูคราบดินคราบอะไรออกเสร็จ
ถูกครับดินออกก่อนโอเคแล้วก็ตัวนี้เก็บ
แล้วก็เราก็ใช้ฟองน้ำเก็บถูถ้าเราเอาฟองน้ำไปถูคราบดินทันทีเลยอ่ะไอ้คราบดินเนี่ยมันจะไปเป็นรอยมันจะเป็นรอยเพราะว่าคราบดินมันยังแข็งตัวแล้วเราไปถู
อ่า อ่า เป็นการทำงานทำความสะอาดสอง step ใช่ไหมครับตัวนี้โอ้โหสุดยอดนะฮะคุ้มค่าช่างกันคิดว่าคุ้มค่าไหมตัวนี้
ใช่ครับ อ่ากับช่างคุ้มครับ
ได้นะฮะ
<laughs> ผมผมพูดอย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
หรือว่าจะขายตรงไปเพราะคนทั่วไปคงไม่ซื้อ
โอเคครับคุ้มค่านะฮะ อันนี้เหมาะกับน้องในทีมอยู่ในน้องโอมเนี่ยมีลูกเนี่ยแปรงขัดขวดนม ไม่ใช่
<laughs>
นะโอเคทุกคน วันนี้เราเทสตัวนี้ไปแล้วงั้นเดี๋ยวผมมีคำถามสามข้อครับช่างกันว่าที่จะมาถามเกี่ยวกับเรื่องจักรยานวันนี้ข้อแรกครับปกติเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าธุรกิจทุกอย่าง เรามักจะมีการลดต้นทุนเนาะจริงๆอุปกรณ์นี้ถ้าเกิดเรายิ่งใช้ของยิ่งถูกหรือยิ่งแบบประหยัดต้นทุนมันจะยิ่งส่งผลดีที่ดีกับแบรนด์หรือว่าร้านช่างแต่ทำไมของร้านของพี่กันนะครับถึงตัดสินใจใช้สินค้า Parktool
อ่าผมผมเทียบงี้ของจีนของจีนในตลาดซึ่งคนน่าจะรู้อยู่แล้วถ้าซื้อของจีนตามร้านยี่สิบมาใช้คุณภาพมันด้อยแน่นอนและทำให้อุปกรณ์ของลูกค้าเนี่ยเสียหายด้วยซึ่งของ parktool เนี่ยผมใช้มาเป็นปีหกเหลี่ยมหกเหลี่ยมเหมือนกันนะซึ่งของร้านยี่สิบกับของ
อืม
parktool เนี่ยต่างกันลิบลับของ parktool ใช้ได้เป็นปีเลยหัวเหลี่ยมยังคมอยู่นะฮะขันงานหนักได้สบายแต่ถ้าของไอ้ของจีนเนี่ยผมเคยขันเนี่ยหักคามือก็มีหรือขันน็อตลูกค้าเสียหายก็มีนะฮะ
โห สามทีพัง โอ้ย
ครับ
ส่วนข้อต่อไปนะครับช่างกันฮะผมมีข้อสงสัยว่าอย่างตั้งแต่เปิดร้านมาเนี่ยช่างกันคิดว่าเคสไหนเนี่ยมันเป็นเคสที่แบบอุ้ยหินมากเจอแล้วแบบอุ้ย
อืม
ซ่อมยากดูแลยากมากหรือว่าจัดการให้เคสเคสเนี่ยมันเคลียร์ตรงตัวยากมาก
อ๋อจริงๆไม่มีอะผมเก่งเอาจริงนะคือแบบ
อุ้ย
เฮ้ยอะไรยอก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 อ่ามันมีก็จะเป็นเคสงานเอ่องานเฟรมคู่ว่าเฟรมกอล์ฟดีกว่าเฟรมกอล์ฟนี่จะทำงานถ้าเป็นช่างเขาจะรู้ว่าทำงานยากมากเพราะว่าภายในเฟรมเนี่ยมันไม่ราบเรียบมันจะเป็นขรุขระแล้วเวลาแทงสายเนี่ยมันจะไม่ออกมันจะติดขัดปัญหาตรงนี้เลยคือปวดหัวมากแต่ละวันประกอบทีแบบประมาณทั้งวันก็มีเพราะว่ามันแทงสายไม่ออก
อ่า อืม
ครับอืมก็จะเป็นเคสงานจีนต้องพูดตรงนี้
ใช้ของให้ถูกต้องนะฮะอย่าใช้ของกุปปี้กุปปี้นะทุกคน
ครับ แต่พอได้เครื่องมือ parktool ไปก็ก็ง่ายขึ้นนะไอตัวนำสายที่ผมให้ดูอ่ะที่ที่ผมสาธิตไปอ่ะตัวนั้นนะครับ
เออ อ่า ใช่
ทำให้การทำงานมันง่ายขึ้น
parktool ผมรู้คุณก็ใช้นะ parktool นะทุกคนอยู่เคียงข้างคุณอะไรเนี่ยอ่าไม่ใช่นะฮะข้อสุดท้ายนี่คำถามข้อนี้เด็ดมากอยากจะถามว่า ในอาชีพการเป็นช่างนะครับ
ครับ
ช่างการคิดว่า ถ้าไม่มี parktool ช่างกันจะใช้ชีวิตในการเป็นอาชีพช่างยังไงดี
อ่าผมผมก็ใช้แบรนด์อื่นฮะ
<laughs>
ไม่มันมันก็มันก็ต้องมีทดแทนแต่เราก็ต้องดูประเภทเหล็ก
เออก็ใช่
ซึ่งการใช้พวกหกเหลี่ยมมันเป็นเหล็กอยู่แล้ว
อ่า
เราก็ต้องดูเกรดเหล็กว่าเหล็กตัวเนี้ยมันแข็งแรงไหมจริงๆไม่ต้องเป็นหกเหลี่ยม
อ่า
Parktool ก็ได้ อาจจะเป็นของยี่ห้อเอกอเมริกาเหมือนกัน ก็แข็งแรงทดแทนกันได้อะไรประมาณนี้
อ่า โอเคครับแต่ว่าจริงๆแล้วคือพอมี Park Tool ก็คือดีกว่า
ดีกว่าใช่เขาทำอ่ามาสำหรับใช้สำหรับจักรยานโดยเฉพาะพวกนี้ดีกว่า
ครบจบในที่เดียว อ่านะฮะมีดีกว่านะคะอย่าเพิ่งเลิกผลิตนะ Park Tool นะทำต่อนะทุกคนเอาละฮะสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับช่างกันนะครับของร้าน Life Bike Club นะครับตัวนี้ใครมาชลบุรีนะฮะอย่าลืมแวะมาร้านนี้ได้นะฮะซ่อมจักรยานอุปกรณ์จักรยานทุกอย่างแล้วก็นี่ทุกคน accessory เก๋ๆนะมีแว่นขายในร้านด้วยทุกคนเป็นแว่นใส่ปั่นจักรยานใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแว่นออโต้ด้วยนะฮะตัวนี้
อ่าใครอยากได้ accessory เท่ๆหรือว่าซ่อมอุปกรณ์จักรยานต่างๆครบจบในที่เดียวนะฮะมาที่ร้าน Life Bike Club นะทุกคนอย่าลืมนะทุกคนแวะมานะครับวันนี้ขอบคุณนะครับ
ครับผมครับ
แล้วเจอกันคราวหน้านะครับกับ Office Bike Boulevard On Tour หัวจะปวดออฟฟิศวันนี้นะทุกคนวันนี้ขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับว้าวว้าว